สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนนะครับผมพอลุงปู่พาแซ่บเพื่อเก่าครับพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนูต้มยำปลาหมึกครับผมใส่เห็ดเฟี้ยงครับพี่น้องครับ หมูกรอบครับผม
ไปว่าเห็ดเฟี้ยง
ต้มยำเห็ดเฟี้ยงครับพี่น้องใส่ปลาหมึกกับกุ้งครับพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งนี่มีสิมีกุ้งอยู่กุ้งไปใส่ว่ากุ้งเสีย <laughs> กุ้งเสียครับพี่น้อง กุ้งเขาเรียกว่ากุ้งเสียครับ กุ้งลายเสีย กุ้งเสียจริงๆนะเนี่ย กุ้งเสียครับ ไม่มีกุ้งสักตัวเลยครับ กุ้งหด แต่แต่พี่น้องคือเห็นกุ้ง อ้วนเธอไม่ได้ใส่กุ้งให้ฉันเลยเนี่ย
ก็เธอเป็นคนใส่เองอ่ะ
มันไม่เห็นกุ้งสักตัวเลยอ่ะ
เธอตกเตาไว้มั้ง
แสดงว่ากุ้งมันโดดหนีนะครับ พี่น้องครับ
เธอเป็นคนใส่เองนั่นไงนั่นไง
อ๋อนี่ครับพี่น้องเห็นกุ้งแล้วครับ
ตัวเองต้มยัง
นี่ครับพี่น้องกุ้งครับเพิ่งเห็นใส่ไปสองตัวครับพี่น้อง แซ่บๆกันนะผม